สวัสดีครับพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับศึกพรีเมียร์ลีกกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโดยตลาดซื้อขายนักเตะของลีกอังกฤษนะครับจะหมดในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมีตลาดหนึ่งที่ปิดช้ากว่าและมีความสำคัญอย่างมากและส่งผลกระทบต่อทีมชั้นนำของลีกยุโรปหลายทีมนั่นก็คือลีกของซาอุดิอาระเบียซึ่งแสดงตัวตนชัดเจนในการทุ่มทุนซื้อนะครับแล้วก็เคสอันหนึ่งที่น่าสนใจมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับและคาดว่าระหว่างที่ทุกท่านกำลังชมจ้อหลังเกมอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวอัปเดตไปมากมายพอสมควรนั่นก็คือดีลของโมซาล่าห์นะครับทีมที่ให้ความสนใจโมซาล่าห์นั่นคืออัลอิติฮัดนะครับถ้าเอาให้คุ้นชื่อนักเตะที่ทำการทุ่มซื้อแล้วยื่นไปแล้วนะครับก็จะมีนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่านะครับหรือว่าเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งลงเล่นกับทีมหรือว่าแม้แต่อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเองนะครับอย่างฟาบินโยเองก็ตามนะครับอัลอิติฮัดก็เป็นหนึ่งในทีมมหาเศรษฐีนะครับของซาอุดิอาระเบียนะซึ่งทุกคนทราบกันดีว่ากองทุนน้ำมันนะครับแล้วก็พวกก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ยเป็นรายได้มหาศาลดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับจำนวนเงินที่พวกเขาจ่ายเนี่ยนะครับจริงๆมันไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ส่วนสำคัญนะครับหลายคนก็งงว่าซาอุดิอาระเบียอยู่ดีทำไมโผล่ขึ้นมานะครับมีเงินตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำลีกอย่างจริงจังก็ต้องตอบว่าเบื้องต้นนะครับเป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเขาเป็นกองทุนของราชวงศ์เนาะที่อยากจะยกระดับนะครับให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็เขาก็มองว่ากีฬาเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้โดยแผนสำคัญเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับภายในปี สองพันสามสิบ นะครับโดยเบื้องต้น สองพันสามสิบ เนี่ยเขาเคยจะยื่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับร่วมกับหลายๆชาติในบริเวณนั้นนะเช่นอียิปต์อะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายก็ได้มีการถอนดีลไปแล้วแต่ว่าแผนของการพัฒนาให้ซาอุดิอาระเบียเป็นศูนย์กลางของตะวันออกกลางแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของผู้มีเงินทั้งทั้งหลายนะครับก็ยังคงอยู่นะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าหลายๆสโมสรนะครับเริ่มทุ่มซื้อนักเตะเนาะแล้วกฎเขาก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับนั่นก็คือมีนักเตะต่างชาติได้มากถึงแปดตัวนะเราเห็นนักหลายๆที่นี่เสริมทัพกันอย่างจริงจังเราเห็นเนย์ม่าร์นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะย้ายก็ย้ายนะครับเราเห็นดีลนะครับที่ยื่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในการยืม เอ็มบัปเป้แค่เพียงหนึ่งซีซั่นที่สูงมากๆก็เกิดขึ้นมาแล้วเพียงแต่นักเตะเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจจะไปนะครับเราเห็นนักเตะอายุน้อยๆนะครับซึ่งไม่น่าจะย้ายไปอยู่ลีกตะวันออกกลางแบบนี้นะครับก็หลายคนไม่ว่าจะเป็นมิลินโควิชซาวิชเองก็ตามรูเบนเนเวสและล่าสุดกับกาบี้เวกาซึ่งเป็นดราม่าพอสมควรนะครับที่ที่ย้ายไปแทนที่จะย้ายไปนาโปลีนะครับสุดท้ายตกลงนาโปลีไม่ได้กลับย้ายไปซาอุดิอาระเบียแทนเป็นต้นสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามสร้างขึ้นมานะลีกซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือพยายามจะดึงดูดนักเตะระดับสตาร์นะครับซึ่งทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยเขาเป็นผลการแข่งขันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือทำให้เขามีแฟนจากทั่วทุกมุมโลกเนาะตอนนี้ account ติดตามต่างๆของทีมสโมสรในซาอุดิอาระเบียรวมถึงการโพสต์บนโซเชียลมีเดียได้รับความสนใจสูงกว่าเดิมเยอะมากนะครับแน่นอนก็มีตัวแม่เหล็กอย่างโรนัลโดเบนเซม่าอะไรเนย์ม่าก็ว่ากันไปนะฮะซาร่าก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับโดยภาพรวมเนี่ยนิสัยของซาร่าเองนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบชอบเอาชนะเนาะแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่ที่จะ ทำลายสถิติต่างๆนะครับแล้วก็พิสูจน์ว่าตัวเองแม้จะอายุเข้าถึงหลักเลขสามเนี่ยก็สามารถเล่นในระดับสูงได้ดังนั้นนะปรัชญาการย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังถูกตั้งข้อสงสัยว่าดูไม่เหมาะกับบุคลิกของซาร่าแต่อย่างใดแต่ต้องไม่ลืมครับว่าเงื่อนไขที่ทางสโมสรอัลอิติฮัดเนี่ยยื่นเข้ามาเนี่ยมันสูงค่อนข้างมากนะครับในมุมของสโมสรอย่างลิเวอร์พูลนะครับค่าตัวระดับเกินกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับกับนักเตะที่อายุเข้าสู่เลขสามแล้วเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายหากคุณจะขายซาร่าได้ราคาประมาณนี้นะครับเราพูดกันแฟร์ๆเลยว่ามัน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 เยอะเกินที่จะไม่ฉุกคิดนะครับว่าว่ามันอาจจะเป็นผลดีหรือเปล่ากับการฝั่งของแคมป์ซาร่าเนาะซึ่งปกติผู้จัดการเอ่อทางทางเอเย่นของเขานะของซาร่าเนี่ยจะมาตอบโต้ข่าวย้ายทีมสม่ำเสมอมาแต่ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆไปเหมือนกันก็เพราะว่าข้อเสนอนี้มันน่าน่าสนใจและน่าพิจารณานะครับแล้วก็มีนักเตะชั้นนำไปเล่นที่นั่นหลาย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 คนเหมือนกันถ้าซาร่าอยากจะมองหาที่ landing สวยๆตอนอายุสามสิบกว่าๆมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับณตอนนี้สถานการณ์คือเจอร์เก้นคล็อปนะครับและสโมสรก็บอกว่าซาร่าไม่ได้มีไว้ขายเนาะแต่สุดท้ายจะมีฝั่งลิเวอร์พูลหรือฝั่งซาร่าที่เอ่ยปากว่าอยากขายหรืออยากย้ายหรือเปล่าอันนี้คงต้องติดตามกันต่อในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับน่าจับตามมากๆนะครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้นลิเวอร์พูลจะหาตัวแทนทันไหมมีข่าวกับเจ้าเฟลิกซ์ก็จริงนะครับแต่ว่ายังเป็นข่าวที่ไม่ได้รับการยืนยันเท่าไหร่นะครับหมดเวลาสำหรับจ้อหลังเกมวันนี้นะครับขอบคุณ Suzuki นะครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ